ว แต่ท่านบอกกับญาติโยมไปไม่ได้ก็เพราะว่าบางครั้งบางคราวมันก็อันตราย เกี่ยวกับการบริหารระดับชาติ จำไว้ให้ดีด้วย มันระดับชาติ เพราะฉะนั้นอาตมาพูดออกไม่ได้ นี่คือการบริหารของคณะสงฆ์ ไม่ใช่บริหารโยม เป็นเรื่องของวัด ทางบ้านอาตมาก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับญาติโยม เพราะฉะนั้นทางวัดโยมก็อย่ามายุ่งเกี่ยวกับการบริหารของวัด จำไว้ให้ดี แม้แต่ประธานของวัด โยมแอดโยมขวัญโยมเม ก็ไม่ได้คัดค้านความคิดเห็นของเจ้าอาวาส เพราะอาตมาบริหารทุกคนต้องฟัง ไม่ใช่คนนอกที่จะมาบริหาร ประธานนะ ผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบของวัดแท้ๆเกี่ยวกับกฎหมายเยอรมันแท้ๆเกี่ยวกับการบริหารคณะสงฆ์พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ เขาก็ต้องฟังฟังพระ จำไว้ให้ดีนี่เรื่องของวัด
อันนี้จะเรื่องของญาติโยม
เรื่องของโยมนั้นเราไปบริหารกันที่บ้าน
เอาอย่างนี้ก็อย่างนี้ไม่จะวันนี้เลยวันนี้โยมจะขอพูดนะโยมจะขอพูดว่าข้อที่หนึ่งนะโยมอยากจะทราบว่าที่จะเอาท่านสิริโยกลับนี่เพื่อต้องการปิดปากใช่ไหม
ไม่ใช่
เพื่อต้องการปิดปากที่ว่ามีอะไรกันขึ้นมา
ไม่ใช่
นะ แล้วทำไม
พูดยังถึง
ท่าน ตัดสินใจเพียงแค่
ฟังกันไว้นะโยมนี่คือเรื่องของวัดนะ
แต่วัดนี้ถ้าเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะญาติโยมไม่ใช่เหรอคะท่าน
แต่วัดนี้ ทุกคนเป็นผู้สร้างด้วยนะคะ
ใช่ ทำไม
ไม่ได้เกิดจากท่านคนเดียว
ก็ใช่
ถ้าจะว่า
แต่การรับผิดชอบในการ
คนเดียวไม่ได้
ไม่ชอบ
กฎหมายเยอรมันนี่ใครล่ะโยมหรือเปล่า
ค่ะ อันนี้ท่านสิทธิ์
โยมหรือเปล่า
อืม
อ่า
แต่ว่าวัดทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะถามจะรู้ใช่ไหมคะ
วัดก็มีไม่ได้
ก็
เพราะว่าเราเป็นของส่วนรวมค่ะ
บางอย่างอาตมาก็ให้ ให้ไม่ได้
ก็นี่ไงฮะบางอย่างเราก็ไม่ถาม
ให้รู้ไม่ได้เพราะว่าอะไรแม้แต่บ้านโยมก็ยังให้รู้หมดไม่ได้
แล้ว แล้วโยมอยากจะขอถามว่าวัดนี้เป็นวัดของใคร
อ่า ก็วัดของทุกคนแต่ตอนนี้
ไม่ใช่วัดของทุกคนตอนนี้เป็นวัดของอีฝันคนเดียวตอนนี้ไอ้ฝันมันประกาศว่ามันเป็นวัดของมัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ประกาศเดี๋ยวแอริกมันก็ยังไม่มาเคยบอกกับทุกคนว่า ฮะเคยบอกกับทุกคนว่า
ฟังกันไว้นะ
ฉันวัดฉัน
ใครไม่ฟังพระก็กลับ ได้ยินไหม
ไม่ต้องยังไม่ต้องกลับ
กลับ
ทุกคนต้องไม่กลับ
นี่ต่อมามีสิทธิในนี้
ทุกคนโยมก็มีสิทธิ์ที่ในนี้
มีเมื่อไหร่ไหนในชื่อมาดู
ไม่ได้มีรายชื่อแต่โยมก็สร้างโยมก็ทำทุกบาททุกวัน
ทุกคนก็สร้างแต่เขาก็ไม่ได้มาเถียงอะไรมานี่เขาฟังนี่
ไม่ได้เถียงโยมขอไม่ทำ
ใช่ท่าน
นี่
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกความเห็น
ได้แล้ว
เนี่ยบอกแล้วว่าเป็นเรื่องของวัดเข้าใจไหมหยุด
ทุกคนมีสิทธิ์ท่านมีสิทธิ์ที่จะ
ท่านท่าน
จับ
ฟังอย่างนี้นี่เราจะไม่ให้ตั้งต่อต้านเลยเหรอ
จับ หยุดทุกคนหยุดแต่มาบอกให้หยุดไง
ท่าน ท่านคุยกันดีๆ
หยุด
ค่ะ
หยุดหยุดหยุด
ค่ะคุยกันดีๆไม่ไม่ใช่
หยุดหยุด
ไม่
หยุด
ไม่นี่ไงล่ะ
เหตุผล ที่ใช้เหตุผลคุยกัน
ครับครับ
เราจะไม่ทะเลาะกันแต่เราจะเคลียร์กัน
เอาเอาเอา
ฟัง ฟัง
Ich stelle mal eine Frage.
ยะ
Kennt jeder, jemand die Satzung des Vereins?
อืม หยุดได้ไม่ต้องฟัง
Da wird ständig gegen verstoßen.
อาตมาจะ บริหารของอาตมาอาตมารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวจำ
Es wird nicht eingehalten.
ไว้
Und diese Machenschaften, die hier getätigt werden, das hört auf.
อืม
In sechs Wochen muss eine Versammlung abgehalten werden, da der Kanzuriot dem Vorstand angehört als Schriftführer und neu gewählt werden muss. Und ich stelle den Antrag, der gesamte Vorstand hat zurückzutreten. Diese Schweinerei lasse ich nicht durchgehen.
โอเค โอเค อาจารย์นิพนธ์
Ja, er brüllt sie doch an, sie darf doch gar nicht reden.
ยะ อาจารย์คนนั้นก็ทำ
ฟัง
Aber ich lasse es nicht ruhen.
ทุกคนนะจำไว้ให้ดี
อย่า
Mein lieber,
นะ วัด
ไม่ได้
mein lieber Tanipo,
ไม่ใช่พระ พระอยู่ได้
wer war alleine im
ใช่
เพราะฉะนั้นมีอะไรบางครั้งท่านต้องถาม
Zimmer hinten im Büro?
ญาติโยม บ้างไม่ใช่ท่านใช้
Du und die Krank.
ไม่จำเป็นต้องถามหรอก
เหตุพระเรา
อ้าวไม่จำเป็นต้องถามยังไง
ไม่จำเป็นยังไง
ไม่จำเป็นเพราะว่าการบริหาร ภายใน
Ich bin doch nicht zu Ende.
มันบริหาร ภายใน ไม่ใช่บริหารภายนอกถ้าภายนอกจะมาถามโยม
Ja, warte, wir haben noch mehr. Ruhig Papier.
แต่นี่ภายใน ของพระด้วยกันจะต้องไปถามอะไรญาติโยมล่ะ ก็พระภายในด้วยกันก็ถามอาจารย์สุโยแล้วบอกว่าหลวงพี่ผมให้หลวงพี่กลับหลวงพี่
อย่างนั้น
ไม่เป็นไรไลฟ์
ก็กลับ
ได้แล้วท่านให้กลับด้วยเรื่องอะไร
อ่ะ เอาจะเป็นด้วยเหรือที่จะต้องบอกโยมก็บอกว่าภายในอ่ะ
เอาไม่ได้ที่ภายในเพราะว่าอยู่กันมาเจ็ดปีแล้วนะ
ไม่ได้หมายถึงอะไร
หลวงพี่เห็นบอกเลยต้องบอก
ไม่ได้คนท่านเอาท่านบอกมาตรงๆเลยท่านอยู่ในคำสาธุ
บอก อ่ะ
อย่าไม่ต่อวีซ่าให้ท่านหรืออะไรบอกมาเลย
อ้าวไม่บอก จะได้หมด
เอาวันนี้หมดใช่ไหม
เออให้หมดปัญหาไป
เอาจะฟังเอาจะฟัง ไม่ต้องมองใครทั้งนั้นน่ะพูดมาเลย อย่างนั้นก็ไม่ต้องพูด
พูด
ไม่ต้องพูดเพราะโยมรู้หมดทุกอย่างแล้ว
อ่ะ
นะ
พูดไปเลย
มาไม่ต้องพูดไม่สบายใจไม่ต้องพูดท่าน
ค่ะ ท่านบอกแล้วพวกเราห้ามโกหกแล้วพระโกหกมีเหรอคะท่าน
อ้าวอ้าวลองพูดดูดิ
ท่านโกหกมีเหรอท่านเป็นพระค่ะ
อืม
ท่านศีลของท่านนะคะ จะฟังค่ะทำไม
เดี๋ยวอยู่ก่อนให้มันพูดแล้วลำบากใจ
ไม่ต้อง
อ่า
อาจารย์ลำบากใจ
อ้าว เป็นยังไงกันนี้ ก็บอกว่าเรื่องภายใน
เพราะว่าภายในที่เท่าที่รู้มาทุกคนก็ได้พูดกันว่า นะที่จะเอาท่านกลับนี่เพราะว่าท่านรู้มามากตั้งแต่วัดนู้นแล้วทุกคนก็รู้เพราะทุกคนกินข้าวก็มีมันสมอง
อืม อืม
นะแล้วมีสติปัญญาทุกคนไม่ใช่ว่าเอออยู่เพื่อหัวงอกนะอยู่นานหัวถึงได้งอกอยู่งานหัวก็ต้องมีมันสมองเหมือนกันเอาท่านกลับเพื่อจะปิดปากเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์บางทีก็มาเอาไปยังกับอีฝันนี้นะวัดก็วัดของไอ้ฝันอะไรอะไรก็ของไอ้ฝัน
อืม
เพราะว่าพูดมารู้นะทุกคนมาพูดสี่อาทิตย์เต็มๆที่อีมาลัยยับรับโทรศัพท์นะ แล้วอย่างที่พูดว่าท่านนี้เปิดห้องให้กับไอ้เล็กกับไอ้ออสนะ บอกแล้วก็บอกว่าไม่ได้พูดเพราะ
นี่ป้า
เดี๋ยว
วันนั้นนี้โทรไปไปพูด
ป้า
หยุดเรื่องส่วนตัว
เดี๋ยวประเด็นนี้หนูพูดเองเพราะว่ามันเกี่ยวกับหนู
ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ใช่เกี่ยวกับเธอแต่จะพูดกับไอ้นี่ว่า
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นโทรไปสองชั่วโมงกับห้านาทีแต่บอกว่าไม่ได้พูดไม่ต้องนั่งกรรมฐานวิปัสสนามึงพูดมาเลยนี่กูนี่หัวงอก
ค่ะ พี่
แล้วพูดว่าหัวงอกไม่ไม่ใช่แล้วพูดด้วยนะว่าหัวงอก
พี่ พี่
แล้วทำไมถึงได้ไม่ปิดความลับ
เอ๊ะทำไมไม่ฟังพระบ้างเหรอ
เอาก็ไม่ได้บอกให้เราปิดความลับ
พี่
ทำไมไม่ฟังพระกันบ้าง ก็บอกว่าเรื่องภายในไอ้เรื่องส่วนตัวของโยมนั้นไปคุยกันที่ อันนี้เรื่องภายในของวัดนะ
อันนี้เดี๋ยวหลวงพ่อโยมขอขอโทษค่ะขอขัดท่านแป๊บหนึ่งโยมไม่เข้าใจว่านี่เป็นภายในจะไม่ข้องเกี่ยว
ทำไมก็บอกว่าการบริหาร อ่า อ่า อ่า
แต่เรื่องที่โยมจะถามพี่ฝันเพราะว่าพี่ฝันพูดเรื่องนี้ขึ้นมาในวัดเพราะว่าโยมก็ได้คุยกับท่านทางโทรศัพท์แล้ว
อืม อืม อืม
ถ้าเรื่องส่วนตัวของโยมเขาไม่พูดในวัดโยมก็จะไม่มาเคลียร์ที่วัด
เออไปคุยกันที่บ้าน
ในเมื่อจุดนี้เขาพูดถึงที่วัดโยมก็อยากรู้เหมือนกันว่า
ไปคุยกันที่บ้านอามาไม่รู้
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ใช่ท่านไม่รู้โอเคท่านจะไม่เกี่ยวข้องถึงเรื่องนี้เพราะที่ท่านโยมจะพูดไม่เกี่ยวกับเรื่องของท่าน
ไอการไปคุยเนี่ย อ่า เดี๋ยวเรียกทุกคน
แต่ว่าเรื่องของโยมคือต้องเคลียร์
บอกว่าเรื่องนี้น่ะ อามาจะให้รับทราบเพียงแต่ว่าอาจารย์สุโยจะกลับเมืองไทยเท่านั้น
ใช่อันนี้ทราบแล้วแล้วก็
ใช่
เออ
กลับกลับแน่ กลับแน่อันนี้ทราบ
ก็ตรงนี้แหละอามาเราให้มารับทราบเพื่อให้จากปากท่าน ไม่ให้มาซักฟอกอะไร
ไม่ไม่ทราบกับหลวงพ่อ
ก็อยากจะ
ไม่ได้ซักฟอกอะไร
ท่านก็ไม่ใช่เรื่องของพระโยมที่ยุ่ง
ถ้าเราซักฟอกอะไรมันก็ยิ่งยิ่งยิ่งลามไปใหญ่ ให้ฟังหน่อยสิ
ถ้าถ้าไม่อยาก
ให้ฟังครับ
ถ้าไม่อยากให้ลามก็คือไม่ต้องเป็นคนเริ่มต้นจุดขึ้นมาถ้าไม่มีคนจุดมันก็จะไม่มีการลาม
ก็ไม่ใช่จุด เออตัวของทุกอย่างมันมีทุกคนนั่นแหละ
และที่นี้พี่ฝันน่ะพูดออกมาได้ยังไงเป็นประธานวัด
ก็ใช่
ท่านไม่รับรู้โอเคท่านไม่รับรู้โอเคจริงไม่จริงท่านก็รู้อยู่แก่ใจท่านแต่ที่พี่ฝันพูดคำว่าท่านโยมเปิดห้องให้โยมเล็กกับพี่ออสพี่ออสท่านอันนี้เองเขาเห็นตัวที่ว่าตัวเป็นแบบไหน
เอาเงียบ พอแล้ว และเรื่องที่จะมา
ให้เปิดให้ให้โยมเล็กเนี่ยกับเอ่อไม่อยู่หรอกท่านท่านห้ามไม่ได้เพราะว่าพี่ฝันพูดอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง
ดู ดู ดูสินะโยม
มันเสียหาย
จะ
พระ
นะ
ได้มัน
นี่นะยังพูดบอกโยม
มันเสียหาย
ไม่ได้พูด
กันไม่ได้เลยทำยังไง
ต้องถามป้าอะไรไม่ต้องป้าอะไรเป็นคนพูดให้ได้ฟัง
อะไร
ก็มาอะไรต้องการจะทำลายวัด
ต่อหน้าพระประธาน
ไม่
ต้องการพูดอะไรก็ได้ทั้งสิ้นเพื่อจะต้องการทำลายวัดให้มันพัง
ว่า ไม่เกี่ยว
สาธุ
ไป
ไม่ใช่
สาธุ
เราเราก็สาธุเหมือนกัน
โอ้ เพราะว่า
ทำเป็นอะไร
เอาเดี๋ยวอาจารย์เงียบ
เออสาธุไม่รู้
เอาเอากระดาษอันนั้นมาให้เล็กด้วยในกระเป๋าสีเขียวเอามาเลยนี่
เงียบเงียบเงียบ
สาธุ
ไหนๆมันก็จะไหนๆแล้วเราไม่ใช่ว่าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอกนะในเมื่อผู้ใหญ่ทำขึ้นมาเองช่วยไม่ได้
ใช่ เอา
เล็กไม่เคยทำปฏิบัติแบบนี้มาก่อนไม่ต้องมาสวดมนต์ทุกวันก็ได้
เออ
แต่คนเราจิตใจเป็นยังไงรู้อยู่แก่ใจ
วันนั้น
ว่าจิตใจใครเป็นแบบไหน
โทรคุยสองชั่วโมงกับห้านาที
แล้วกระดาษอันนี้นะคะท่านที่เขียนแล้วชื่อโยมไปมั่วนี่
จ้ะ
มีคนส่งมาแล้วมาคอปปี้ตีว่าท่านจะบอกท่านไม่รู้เป็นไปได้ไหม
และเรื่องชื่อนั่นน่ะของใคร
ชื่อโยมเล็กแล้ววันนั้นพี่ฝันเป็นคนบอกโยมเองว่าแกเป็นคนเขียนนี่ฟังให้ดีนะสุนันท์มอลเลอร์จริยาเบอร์ริงเล็กนะเป็นผู้หญิงนะสามคนนี้ต้องการอะไร
อะไรจะทำลายวัด มาอะไรไม่ทำบุญขนาดนี้หรอกพูดได้ยังไงไม่ทำลาย
บอกให้เงียบได้ยินไหมนี่น่ะ
ต้องการทำลายวัดเหรอ แล้วทีนี้เอาชื่อของโยมไปเขียนชื่อได้ยังไงอ่ะ
ทำไมไม่ฟังพระกันเลยนี่แล้วจะให้พระกันอยู่เหรอนี่
ก็อ่านให้หมดทุกคำแผ่นสิถ้าเป็นแผ่น
อ่านแล้ว
เงียบเอาบอกว่าให้เงียบ
อ่านแล้ว แต่มันไม่ถูกต้อง
ทำไมไม่เงียบกันบ้าง
อ่า
ฮะ
ไม่ป้าแล้วแหละมันไม่มันไม่ได้
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะพระ
ไม่ได้
ไม่ต้องป้า
เป็นสอนโยมกันนะเนี่ยไม่ใช่โยมมาสอนพระ
ฟังแต่ว่าแต่ว่า
หยุดได้แล้วหยุด
หยุดไม่ได้หลวงพ่อพอโยมต้องพูดเดี๋ยวโยมต้องไปทำงาน
อ่ะนี่นะ ทำเนี่ยก็ไปที่
อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ได้
หลวงพ่อหลวงพ่อขอโทษนะก็ให้เขาอ่านให้คน
ไป ไม่จำเป็นเรื่องของส่วนตัวกันบุคคลในใครก็ช่างเถอะถ้าไม่ฟังธรรมานะก็บอกให้กลับ
โยมไม่จับหรอก
อ้าวก็เรื่องวัดนี่นะอาตมาก็พูดเรื่องวัดไม่ใช่เรื่องพูดเรื่องส่วนตัวใคร
พูดให้รู้เรื่อง โยมโยมเล็กก็รู้เข้าใจท่านแต่ท่านเข้าใจไหมล่ะเพราะว่าพวกพี่ฝันนะพูดขึ้นที่วัดเรื่องนี้
อาตมาต้องการจะไม่ให้มันลาม
โยมก็รู้ไม่อยากให้มา
ถ้าลามนะจะให้ไปคุยกันข้างนอกไปคุยกันข้างที่บ้าน
ไม่คุยหรอกคุยตรงนี้ล่ะ
เอาคุยไปสิ
เพราะว่าเรื่องนี้เขาพูดขึ้นมาที่วัดจะไปเคลียร์ที่ไหนโยม
เอา
ได้ต้องเคลียร์
เข้าใจ
เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันมาจากข้างนอกและข้างในมันไปทั้งหมด
มันไปหมด
อาตมาไม่ใช่ว่าอาตมาไม่ได้ยินแต่อาตมาก็ต้องหยุดอาตมาที่บอกให้หยุดอาตมารู้มันจะไม่รู้แต่อาตมาต้องหยุด เข้าใจไหมอาตมาต้องหยุดทุกเรื่อง
เอาท่านหยุดแล้วจะฟอกได้ยังไง
ไม่ต้องฟอกเพราะว่ายิ่งฟอกยิ่งลาม
ฟอกสิ เพราะขี้เต็มตัวท่านเลยอ่ะ
ไม่ใช่เลย
ใช่ต้องใช่
หลวงพ่อก็ให้เขาอ่านทั้ง
ไม่ต้องบอกว่าเงียบ
ท่านคะ
บอกว่าเงียบ
ท่าน
ครับ
ถ้าท่านไล่ไปหมดมันก็แก้ไม่ได้มันก็ต้องเคลียร์
ไม่ต้องแก้เพราะยังไงมันก็แก้ไม่ได้เพราะว่าเรื่องปากคนเนี่ยมันห้ามไม่ได้
เอาไม่ไม่
ใช่ห้ามไม่ได้
มันห้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นอาตมาจะไปห้ามโยมไม่ได้
เคลียร์ไม่ได้ ท่าน
นี่
อาตมาจะห้ามแต่อาตมาเองว่าหยุด
เคลียร์ไม่ได้ ท่านเป็นเจ้าอาวาสนะคะ
ใช่อาตมาเจ้าว่าอาตมาก็สั่งที่นี่ไง
ท่านเป็นเจ้าของที่นี่ ค่ะ
อาตมาก็สั่งตรงนี้ไง
ค่ะแต่ทีนี้ว่ามันมันผูกพันกัน
บอกให้หยุด ดูที่
แล้วเพราะว่าที่ท่านท่านจะไล่พวกเราออกหมดเลยเหรอคะไม่ให้เราอยู่ใช่ไหม
แล้วเพราะว่า ท่านพูดเนี่ย
ใช่
วัดของท่านใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ถูก
แต่วัดของญาติโยม
งั้นก็เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะฟังใช่ไหมคะ
ฟังฟังอาตมาไงฟังอาตมา
ฟังทุกคนค่ะท่านฟังแต่ท่าน
ท่านอยู่
คือโจทย์ไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อว่าเหรอคะไม่มีสิทธิ์
อาตมาไม่เป็นจำเลยบ้างหรือ
เหรอคะ ท่านเป็นจำเลยค่ะ
อาตมาไม่ได้เป็นจำเลยบ้างหรือลูกโยมมากันเนี่ยนี่อาตมาเป็นจำเลยนี่นะแต่อาตมาที่บอกแล้วไงว่า
ใช่ค่ะ พวกเรานะไม่มีสิทธิ์ที่จะพูด
อาตมามีสิทธิในการที่จะบริหารวัดนี่นะภายในอาตมาต้องเอานั้นออกเลย
แล้วก็นี่บริหารมาจนวัดก็มาเรียบร้อยแล้วแล้วท่านจะเอาอะไรอีก
ไม่ต้องห้ามค่ะ
อาตมาไม่ได้เอาอะไรแล้วอาตมาไม่ได้เอาอะไรแล้วแต่บางอย่างการบริหารของอาตมาอาตมาต้องทำตาม
แล้วทำไมท่าน แล้วทำไมท่านให้ท่านสุริโยกลับเพื่ออะไรท่านอยู่มาเจ็ดปีแล้ว
ก็บอกแล้วไงการบริหารภายในอาตมาบอกให้โยมไม่ได้ไม่ใช่ว่าเรื่องภายที่ว่าอาจารย์ปิโยรู้เรื่องอะไรต่างๆหรอกอาตมาก็บอกแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ บอกว่ามันไม่ใช่เพราะฉะนั้นนะหยุดซะ ทุกเรื่อง ทุกเรื่อง หยุดทุกเรื่องให้เชื่ออาตมา
อ้าวถ้าเชื่อไงก็เชื่ออาตมาไงใช่ไหมทุกวันนี้เชื่ออาตมาเรื่องถึงไม่เป็นแบบนี้เรื่องถึงไม่แดงสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเบื้องบนไม่ได้รับรู้รับเห็นถึงได้ประชาชนหรือว่าให้พวกญาติโยมนี่ได้มีแสงสว่างส่งลงมา
อืม ก็เรื่องก็เพราะว่าอาตมาห้ามคนไม่ได้ อืม เออ ก็ตรงนี้อาตมาก็บอกว่าห้ามปากโยมอาตมาห้ามไม่ได้หรอก แต่อาตมาจะคุยกันเฉพาะพระนี่ คุยกันได้ คุยกันได้
แต่ขอว่าให้เป็นธรรมเท่านั้นเอง
เพราะเป็นธรรมแล้วไง
ที่ก่อนจะพูดขึ้นไปนี่ใช่ไหม
อืม
ที่ท่านพยายามที่จะไล่พวกเราออกอ่ะเพราะว่า
เพราะไม่ให้ฟังธรรมะได้ไง
ไม่ใช่เพราะท่านกลัวเรื่องอะไรมันจะแดงขึ้นมาใช่ไหมนะ
ไม่ใช่เรื่องอะไรต่างๆมันมีมูลทั้งนั้น
ยังก็ มีมูลนะ
หยุดตั้งลงเล็ก
มันมีมันมีฝอย
หลวงพ่อ
หยุดบอกให้หยุด
โยมโยมไม่เคยขัดนะ
เพราะว่าท่าน
ท่านนะ
ท่านเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวโยมอะไร โยมอะไร
ท่านจะให้หยุดเพราะว่ามันเกี่ยวกับหัวงอกเพราะมันโทรไปสองชั่วโมงกับห้าทีท่านหยุด แล้วก็มันบอกว่าพูดอะไรนี่ลงมาตรงนี้หมดบอกกูนี่เป็นแกะดำเหรอเพราะว่าโยมนี่นะไม่เคยเข้าไข่มาถึงก็ถวายทั้งสองลูกนะไม่เคยถามสารทุกข์สุขดิบพระองค์นี้เลยแล้วท่านจะถูกประหารโยมจะไม่เข้ามามั่งเหรอท่าน
อืม อืม ก็มาไม่ได้ประหาร
แล้วเสร็จแล้วถูกแล้ว
มาไม่ได้ประหาร
นี่หมายความว่าอย่างนี้
ไม่ได้ทางอ้อมนี่คือการบริหารภายในของวัด
ไม่หมายความ
ภายในวัดไง
ไม่จะเป็น
นะ
ไม่ใช่
อีฝัน
ใช่ค่ะสงครามในวัด
นะหรือว่าคุณฝันประธานวัดได้โทรไปหาอีมาลัยนี่
นี่แหละประธานวัดนะฟังพระนะ
สองชั่วโมง ห้านาทีนะ
จำไว้นะ
เที่ยวได้ไปกล่อมคนโน้นนั่นคนนี้นะ
ประธานวัดเนี่ยคือโยมเม โยมฝันโยมแอด
แล้วไปบอกนะว่า ไอ้เล็กอย่างนี้อย่างนี้
ฟังพระ
แล้วพอเสร็จแล้วทำไมไม่ว่าให้อีหัวงอกแล้วมันเก็บความลับเสร็จแล้วอีหัวงอกก็เลยพูดไปให้จันไอ้จันก็ไปพูดให้ไอ้เล็กฟังพูดจะใครโอ้หรือว่าฝันเบอร์ไปนั่นประสาทไม่ดีสิถึงได้เบอร์กินข้าววัดเสียข้าววัด
เรื่องนี้ด้วย
ไม่มีมันสมอง
เนี่ย
ส่งอะไรไปถึงโน่นกระดาษกระโดดที่ส่งไปหาอะไรนี่
เขาไม่พูด
มาลายเราขอนายเหรอ
ไม่ พี่ไม่ต้องมาขอหนู
นายจะใช้อารมณ์
ฮะไม่นี่ไม่ได้ใช้อารมณ์หนูพูดให้ฟัง
คนตามมันผิดไปได้อันที่เราขออ่ะ
ไม่หนูพูดให้ดังๆแล้วเสร็จแล้วกระดาษก็ส่งไปให้หนูส่งไปให้นาย
เอาเดี๋ยวฟัง อืม ทำไมนะ
ควรท่านพูดท่านก็ไม่ต้องมาไล่
นะ ส่งไป
วัดที่มีพระญาติโยมหรือมีวัดขึ้นมาก็หมายความว่าท่านอยากให้ค่อยๆพูดกันมาไล่นายจะใช้
นะ นี่แหละไม่คือมันว่าหนูไงว่าหัวงอกทำไมถึงได้นั่น
นี่
นะ
ลองห้ามเลย
นะ
ลองพูดห้าม
ไม่ต้องมาห้ามไม่ต้องมาห้ามท่านไม่ต้องมาห้ามโยมปล่อยโยมเลยนะวันนี้
อะไร
ก็ตรงนี้ไง
โยมจะบ้าเลยวันนี้
การบริหารภายในวัดมาก็บอกแล้ว
เพราะทำมาพอแล้ว
มา
ภายใน
ช่วยเหลือ
ไม่ต้องพูดเลยพี่
มาเอ้า
พี่ไม่ต้องพูดเลยหยุดก่อน
จะใช้อารมณ์ทำไม
แม่หนูไม่ได้ใช้อารมณ์พี่มาที่หลังพี่ไม่ได้รู้เรื่อง
ฉันรู้ทั้งมารู้มาเยอะแล้วแค่ไหนล่ะพี่
พี่ไม่ได้ฟัง ได้พี่รู้มาเรื่องเอารู้ถึงแค่ไหน
ก็รู้แบบว่าให้มาค่อยๆพูดกันเราอย่าใช้อารมณ์คุยกัน
ก็ถูกแล้วก็พี่ก็แค่นั้น
เอาเดี๋ยวหยุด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 
แต่เวลาเขาด่าพี่หัวงอก
โยมอะไร
เราอะไรติดอะไรถูกทุกคนรู้อยู่กับใจใช่ไหม
โยมอะไร
โอ้โห
แต่เราใช้คำ
โยมเจ็บนะท่านนะ
ว่า
ช่วย
อาตมาเข้าใจทุกคนนั่นแหละแต่อาตมาไม่เข้าใจพระบ้างกันเลย
ไม่ใช่ ใช่ไหม
โยมไม่เข้าใจพระกันบ้างเลยเหรอ
พระนะเข้าใจนะคะไม่ทำรักแต่ไม่ได้ทำทุกอาทิตย์หรอกเข้าใจค่ะ
เออ ไม่เข้าใจอาตมาบ้างเหรอว่าอาตมาเราจะขึ้นข้างล่อง
เรารู้อะไร
ไหนแต่พระผู้ใหญ่ก็เคยบอกมาอยู่ว่าการบริหารภายในนะอย่าเพิ่งบอกไป
ไม่ยอม
ไม่ใช่ว่าเรา
แล้วอาตมาจะเอาบอกทำไม
จะบอก
อาตมาไม่จำเป็นต้องบอก ให้การเวลามันเป็นตัวบอก ให้กาลเวลามันเป็นตัวบอก
เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมอธิบาย
ถ้าจะย้ายใครจะเอาใครไป
ปี
พวกโยม
มันขึ้น
ธรรมดาแล้วพูดได้
ไม่มีสิทธิ์
ใช่
ว่าท่านเจ้าว่าแต่ว่าเรื่องเนี้ยที่มันดังขึ้นเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกัน
ใช่ ใช่ เฮ้ยมาไปทำไมเนาะ เฮ้ย
มันเกี่ยวมาจากใครอาตมาพูดหรือเปล่า
จะมาเอาความลับ
มันเกี่ยวมัน
ขึ้นมาเหรอ
แต่แค่ว่ามันเกี่ยวข้องกัน
เกี่ยวสิคะท่าน
อาตมาพูดหรือเปล่า
หมดมันที่
ใครเราเป็นคนพูด
ตั้งแต่วันก่อนนะท่านก็โยมโยมถวายท่านแล้วไงว่า
อาตมาก็บอกแล้วว่าให้
ระหว่าง
ให้พระท่านพูดไม่ใช่โยมพูดถ้าโยมพูดนะอย่าไปฟังกันให้ฟังพระท่านพูด ถ้าพระท่านพูดนะให้ฟัง เพราะฉะนั้นพูดโยมไปฟังแต่โยมกันเองอาตมาไม่ได้มาถามพระท่านเลย
ได้ยินนะทุกคนได้ยินแล้วใช่ไหม
อ่า
ว่ามาลัยจะทำลายวัด จากประธาน
ไม่เคยได้ฟังจาก
และมาลัยทำลายวัดเปล่ายกมือสิว่ามาลัยทำลายวัดเนี่ยยกมือสินะ เออถ้ามาลัยช่วยสร้างนี่ยกมือหน่อยสิมาลัยช่วยสร้างนะ
เดี๋ยว
ใช่
แต่พูดถึงคำว่าพี่มาลัยตั้งใจทำลายวัด อันนี้คำนี้ขอค้านเลยค่ะ
ไม่จริงค่ะ คำนี้ขอค้านเลยค่ะค้านเด็ดขาดเลย
เป็นคำที่ไม่น่าจะใช้กับพี่มาลัยอะค่ะ
ทีนี้นะ
มันเจ็บ
ทำทุกอย่างที่
เพราะว่าพี่มาลัยเป็นคนพูดแล้วใครเป็นคนพูดว่าพี่มาลัย
วัด แต่แต่พูดอย่างนี้ค่ะ ทำลายวัด
ทำลายวัดไม่มีใครพูดเขาปลูกเรื่องขึ้นมาเอง
ทำลายวัดก็แกเรื่อง ไม่ค่ะพูดเมื่อกี้
ฟัง ก่อนเมื่อกี้
เปล่าสิ
มันไม่จริง
เอา
มันไม่จริง
ป้าเปล่าแล้ว
ไม่เนี่ยมันไม่จริงไอ้ขวัญไม่เคยได้พูดเลย
ทำไม ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คำนี้อย่าพูดกับพี่มาลัย ไม่มันคงไม่ได้พูดหรอกไอ้ขวัญมันจะตั้ง พูดเมื่อกี้นี่ไงพูด
พูดเมื่อกี้
มองแต่นานแล้วรู้จักขวัญแล้วก็มองนานก็ฟังกันก่อน
ก็ฟัง ก็นี่ไงเมื่อกี้นี่ไง
ฟังหูไว้หูบ้างไม่ใช่ว่าจะโจมตีฝ่ายเดียว
ว่า จะต้องใช่
เราต้องเคลียร์เขา
ใช่ใช่
ใกล้ใช่
ที่เขาวัด
เออ
เรา
วัดนี้ไม่ใช่
จะพูดว่าพี่มา
คอยในหูจักมาแต่โดนแต่นานแล้วเจ้าวัดพวกเจ้าวัดจังเว่าคอยไปอยู่นี่สามปีคอยหูจัก
หยุด หยุด หยุดหยุดหยุด
จอยอีหลีอย่าให้แดงไม่พูดนะอย่าให้แดงสวยได้ได้พูด
ทำไมล่ะ เดี๋ยวทำไมล่ะทำไมไม่ฟังก็บอกแล้วว่าการภายในเนี่ยเรามาจำเป็นต้องบอกได้เลย อ่า
หยุดเขาก่อนแดงจะบอกให้รู้ด้วย
คนไทย
ฟังฟัง
เป็น
เอามันมีต้องมีหลายเรื่อง
อาตมาไม่มีสิทธิ์ในการที่จะบริหารวัดเหรอ
ใช้คำพูดที่เป็นว่าผู้ใหญ่เรา
มันมีสิทธิ์แต่ว่า ท่านเป็นจริงไม่จริงเราก็ไม่ได้รู้ จริงแท้แค่ไหนเราไม่รู้
เรื่องของโยมคนพูดพูดคุยกันไม่ใช่อาตมาเป็นคนคุยอาตมาคุยกับพระกันสองรูปนะรู้เรื่องแล้ว
นี่ไม่ได้โทษท่านเลยค่ะไม่โทษเนี่ยโทษท่านเลย
อืม ไม่ได้โทษอาจารย์ นี่ทำไมเอามาพูดอันนี้ไม่โทษอาจารย์เลยสักนิด
ไม่ต้องมีการโทษหรือไม่โทษ ที่ท่านที่คนพูดโยมไม่เข้าใจทุกข้อทุกคำถึงจะเรียนมาต่ำแต่เข้าใจท่านที่ที่สุดโอเคไหม
อืม
แต่ที่โยมต้องพูดถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของโยมไม่ดึงท่านองค์ใดองค์หนึ่งมาเข้าเกี่ยวโยมจะไม่พูด
อืม
แต่ในเมื่อเอาท่านมาเข้าเกี่ยวโยมขอพูดสักหน่อย
เดี๋ยวแต่เรื่องเอา
ถ้าจะว่าไม่ฟังท่านก็ไม่
เดี๋ยวโยมเล็ก
ไม่ไม่ไม่สนใจหรอกอยู่นี้เพราะว่าดึงท่านพิโยเข้ามาข้องข้องเกี่ยวเรื่องของโยมเล็กกับของพี่ออสอ่ะมันเกิดมานานแล้วพวกมันเที่ยวกันอ่ะ
เรื่องเรื่องของตมาเนี่ยไม่ไปข้องเกี่ยวกับใครเลย
ไม่หลวงพ่ออันนี้ชื่อชื่อท่านไม่มีในไม่ใช่ท่านเสียตรงไหนล่ะ
เรื่องที่ธรรมะธรรมาเสีย อันไหนว่านับเงินเนี่ย
เอานั่นเรานั่นโยมไม่รู้แล้วหลวงพ่อทำจริงหรือเปล่าล่ะจริงหรือเปล่า
เอามีใครเห็นล่ะ
อาใครเห็น
อ่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยเราไม่ต้องกลัวกัน
มีแน่เขาไม่เฮีย เขาไม่เฮีย
ไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกท่านแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องจริงขอให้ยอมรับแต่
อืม
คุณดำ
โยมไม่อยากสนใจเรื่องนี้แต่พุ่งที่โยมจะพูดมีอยู่สองอย่างวันนี้นะ
คุณดำ คุณดำนะที่วัดที่โอเค
ว่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือที่พี่ฝันว่าท่านคือโยเปิดห้องให้โยมเล็กกับพี่ออสเข้าไปผูกอยู่ในห้องท่าน
โอ้โหพูดซ้ำซากด่าทาเกลืออยู่นั่นแหละ
นี่คือต้องการจะพูด เออแล้วก็สองที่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 ป้าแอฟพูดให้ฟังกันฟังว่าเดี๋ยว
ไม่ พูดพูด ไม่โยนมัน พูดซ้ำซากด่าทาว่า
ว่า ท่านอยากเจอพี่ออส
มัน
ท่านไม่
จริงไม่จริงเราก็หยุดไปซะก่อนไม่ใช่คือว่าเขาพูดไม่
ว่าท่านพูด พูดแต่นั่นจะพูดออสนี่คือโยมเล็กก็อยากรู้ว่าเรื่องอะไรกัน
ใช่ ไม่ใช่ที่เขาพูดอย่างนี้หมายความว่าเขาพูดจะไม่หมดท่านนิพนธ์นั่นไงเขาถึงต้องพูดต่อ
นี่ท่านที่ ที่ที่โยมสอน การสอนอะไร
เออเขาถึงพูดต่อเพราะเพราะว่าท่านไม่ให้พูด
ถามบ้างอะไรเพราะบ้างอะไรของโยม โยมก็บอกว่าเอ้าทำไมต้องถึงท่านเข้ามาข้องเกี่ยวเรื่องนี้มันเรื่องส่วนตัว
แล้วถึงก็ต้องอธิบาย ไม่ก็พูดถึงไอ้ออสแก
แล้วเรื่องของธรรมาต่างๆที่ไปออกไป
ฉันจะอยากให้ท่าน
อันนั้นโยมเล็กไม่ไม่คืนนี้
ธรรมาเรื่องไป
คือว่าโยมเล็กอยากจะพูดให้ท่านเดี๋ยวพี่พนุษเล็กขอเล็กขอก่อนทุกคนเงียบเล็กไม่เก่งเลยขอเงียบ
ครับ ฟัง ฟังหน่อย
เงียบหน่อยหลวงพ่อก็ต้องฟังด้วยไม่ใช่คนอื่นฟังแต่ท่านก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไมจะทำไมล่ะคนเหมือนกันทั้งนั้น
ถ้าใช้คนเหมือนกัน
ป้าแอ๊ะยืนอยู่ตรงนี้หาตัวเลยว่าพูดจริงไม่จริงพูดไปอะไรว่าท่านโยมเล็กอยากเจอพี่ออสอ่ะโทรหาท่านทิโยท่านทิโยนัดให้ทำไปเพื่ออะไร
อ่ะ
โยมเล็กแมวเรื่องอุบาทอุบาทมาประพฤติในวัดของนายแยกได้อยากเจอพี่ก็มีเบอร์เขาเขาก็มีเบอร์โยม มันไม่เกี่ยวกับพระ
เออ
มันไม่ค่อยหรอกท่านอะไรก็ให้ฟังอาตมาฟังอาตมาแล้วทำไมไม่ฟังคนอื่นเขาบ้างล่ะ มันต้องฟังอย่างนั้นที่ฟังด้วย
จะฟังอะไร
มันไม่ถูก อะไรก็ไม่ฟังกันฟังฟังกันนะ ไม่ใช่อีสานนี่หมดความอดทนที่ว่าท่านทิโยอ่ะเปิดห้องอะไรกับพี่ออสไปอยู่อ่ะเพื่อ
พูดให้เรา
พูดดีๆอย่าพูดไม่ดี
อะไร
มันก็ไม่
มันไม่ถูกได้ไงอ่ะมันจะไว้หน้ามันโมโหนะโมโหเป็นมีเรื่องมีเรื่องเหมือนกัน
มันเจ็บแล้ว มาเลย จิกหัวจิกหัว
มันไม่ถูกต้อง
หมอขวัญ
แล้วจะอุบัติจะเอายังไงไม่ไม่ทราบอะไรอุบัติในวัดอย่างนี้หรอก แล้วพอเป็นผู้ใหญ่ทำไมเขาคิดตามๆทำอะไรตามๆอุบาทอุบาทอุบาทแล้วไม่ง่ายเดี๋ยวนะไม่ต้องพูดมากสิ
ก็ฟังเงียบไปเถอะเงียบไปปล่อยให้เขาด่าไป
ไม่ได้ด่าหรอกพูดเป็นเรื่องจริงหรือข้ามีหน้ายอมรับไม่ได้ไม่ได้ป้าแดงเนี่ย
หยุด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 
ไม่หยุดหรอก
เนี่ย
อยากจะตายก็ให้มันตายไปเลยตายตายตายทุกคน
ทำไม ทำไมป้าเป็นยังไงพูดมา
เป็นยังไง
แก
พูดมา
เป็นยังไงเหรอต้องถามว่าอะไรที่พูดจริง
พอ
เดี๋ยวกูไปเอาลูกมึง
หรือเปล่า
พอ
อะนะมาให้ดูแล้วประจาน
เอาปัญญาออกมาทีละทีปัญญาดูได้
น้อง จะทำอะไรกัน
อ้าว
เอาไปนะ
อ้าวพี่แอ๊ด
พอ
อ้าวพี่อ้าวอ้าวนี่ก็ลูกแต่จะทำแม่หรือมันจะรักชู้เอ้ยชู้นะ
อ้าว
จะทำ
พระนะนี่
Das ist dein Werk.
Das ist
ไม่ต้อง
Fair.
เชี่ยไม่ต้องไม่ต้องเนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องกู
Ja.
ขอกูไม่ต้อง ขอออกมาเลย
มันไม่จริงหรอก มาเลย
Also die, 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 die her, jedes Mal
เพราะ
die Satzung
อดมานานแล้วเหมือนกันล่ะ
es ist jedes
เนี่ยท่านคะเนี่ยเพราะไม่เคลียร์
ไปไหนเนี่ย
ทำไมไม่เคลียร์เป็นเรื่องส่วนตัว
นั่งนั่ง
ใช่
อะไรเขาอยู่ในบ้านนี่ไง
แล้วก็ไป ได้
Ja, oh, jetzt hör doch auf mit so einem Blödsinn hier.
เขา ชอบกัน
เรื่องส่วนตัวทำไมไม่เกี่ยว
Verdammt nochmal.
พอมีเรื่องท่านบอกท่านไม่เกี่ยวแต่ว่ามันอยู่กับตัวท่านนะคะท่าน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพราะเราจะเคลียร์น้องเราจะเคลียร์
ตัวอะไรทำไม
เพราะเพราะว่าท่านนั่นแหละ
เราจะเคลียร์น้อง
เป็นรู้เป็นใจด้วยมันถึงจะเป็นอย่างนี้ขึ้นมา
เป็นรู้เป็นใจอะไรกันมาการจะทำอะไรต่างๆโยมไม่
ก็ในเมื่อ
เออ
ได้ที่จะมาเห็น
เออก็เป็นชู้ใช่ไหมเออ
ค่ะ ค่ะ คุณแล้วท่านกับ
คุณ รู้
ที่ว่าไปอ่า
แต่เขาช่วยเมียเขาเองตอนนั้นน้ำใจเขานะรักเมียเขานะ
ไป อ่าเส้นอะไรน่ะแล้วนิดดันวัที่ตัวเอากับจ้า
โยมทำอะไรต่างๆมาไม่ได้เห็นด้วย
เอากันเออ ไว้นะ
เขาเมียเขาคงเล่าให้ฟังหมดแล้วว่า
น้องเอง อ่าเขาอยู่
ก็ดีแท้แค่ไหนเราก็ไม่รู้ไม่ได้น้อง
นะนะเป็นเคสท่านเจ้าเคส
ฟัง
มันเรื่องนี้มาไม่ตัดสิน
เอ๊ะก็เงียบไม่ไม่
นะ
ถ้าตัดสินมันก็เคลียร์เลย
ไม่
มาไม่ตัดสินออกมาก็บอกว่า
เข้ามาอยู่ ใครมายืมเงินเฮาแน่ยืมแล้วค่อยได้บอกคุณจะได้กาหนีไปเอาแล้ว
คนไม่รักเข้าไป
ฉันเนี่ยนะมาเซ็นอยู่ในวัดอย่างเงี้ยจังสิได้เงิน
ไม่เคยทำไม่เคยท
เขาเก่งนะ โอ้ ไปเลยนะเขา
ไม่ทำ
ำถ้าไม่อยากทำก็ทำ
ได้เขา เขาไม่กลัวอะไรเลยอันนี้พี่จะพูดเนี่ย
พูดกันเลยนะให้เห็น
ทำไมใครยุติธรรมเนี่ยเพราะเองเนี่ย
ทำไมพี่ไม่เข้าไปอ่ะ
แต่หน้ามัน
ที่
กำกับอย่างนี้ไม่ให้พูด
พี่ไม่กลัวอะไรพี่
เดี๋ยวก่อน
Das hat
พี่ก็ไม่ยอมเหมือนกัน
funktioniert, sondern
คุณจะโยนพวกเองเพราะเห็นว่า
du.
ปู
ญาติโยมทะเลาะ
เห็นว่าท่านเข้าไปในห้อง
มา
Darf ich jetzt auch mal zu Wort kommen?
อะไรนะเขาในชื่ออะไรนะ
Es ist jeher
ไม่ยอมให้สื่อเลย
durch gegen die Satzung verstoßen worden.
เออท่านไม่ยอมรับไงเออ
Die ist nie eingehalten worden. Die meisten Gläubigen kennen sie hier überhaupt nicht. So, und jetzt frage ich dich, bist du nach Gießen gefahren und hast neben der Juppa gesessen? Hinten war das Ding drin und ein anderer Mönch. Und ganz Gießen hat sich darüber aufgeregt, dass du da gesessen hast. Warst du hinten im Büro vor, ein, äh, vor drei Jahren ungefähr mit der Quan alleine? Ich habe euch nämlich gehört. Ich habe nur nichts gesagt, weil damals mit dem Ralf das Theater war, dass der euch was unterstellt hatte, was nicht stimmt. Aber das beschwöre ich, dass ihr da drin wart.
เออได้ยิน
Und die Tür war zu.
สามปีแล้วสามปี
Und dreimal habe ich gesehen, wie die Quan bei dir im Zimmer war und die Tür wurde zugemacht. Da wart ihr zwar zwischen ein und fünf Minuten drin. Und jetzt kannst du mich als Lügner hinstellen, wie du willst. Ich habe noch nie gelogen hier.
อ่า
เนี่ย อีบาเอานี่แหละอาจารย์นิพนธ์
มาแล้ว
อีบาเอานี่แหละอาจารย์นิพนธ์
Ja, bitte, dann äußere dich dazu. Hat daneben gesessen oder nicht?
ไม่เข้าใจ
ไอ้บอกนี่ออกไปได้ไหม ไปเอา
Und was ist das?
เอามาแปลลูก
Ein Moment, ein Moment. Was ist das für ein
ลินดามาแปล ลินดามาแปล
Was ist das?
อาจารย์นิพนธ์ท่านไม่เคยจะขนาด
Was ist das für ein Vorstand,
ลินดามาแปล
ยาแปล
wo die Mäh zu meiner Frau sagt, wenn du wüsstest,
ไม่รู้เรื่อง
alles über Kanzler,
อะไรกัน
โอ้ยไม่รู้หรอก
ich könnte nur kotzen. Was ist das denn als Vorstand?
ให้ท่านรู้
Ja, dann brauchst du nicht lachen, das ist Tatsache.
นะ
Ja, Sie!
เออรู้แปลได้
มาไม่ได้ทำสองคน มาไม่ได้ทำสองคนใครคนเห็นล่ะ
ถ้าท่านไม่ได้ทำแล้วใครทำไมจะเอามา
Wann hat mir gesagt?
นั่นละใครคนเห็นเอามาพูด
นี่ไงอันนี้เนี่ยนะเขาเห็น
Jetzt hast du gelogen.
เขาเห็น
แล้วท่านไปโรงพยาบาล
เขาเห็น
Wann hat erzählt?
ไม่อยู่ ประมาณน่ะเขารู้
จะฉันมาบางครั้งก็ยังมาทะเลาะกันกับอาจารย์นิพนธ์อยู่
ที่ ที่แดง
เลย
Das nur richtig übersetzt.
ที่แดง มันที่แดง
แดง
อืม
พูดอะไร
ให้ที่ก็มาบ่อย
ให้เมย์แปล
กัน
แค่แค่ไหนเราก็นั่นให้รู้
ให้เมย์รู้จัก ของวัดอ่ะของวัดเขาแปลเอง
ได้ยินเรื่องหลังท่านเลย
ก็แปลพี่
เออการก็เป็นประธาน
อืม
เดี๋ยวจะฟัง
สามข้อที่เขาถามผู้หญิง
อ่า ก็อาตมาไม่ตอบสักข้อ อาตมาไม่ตอบสักข้อเพราะว่า
ไม่มี
เรื่องอะไรต่างๆมันไม่มีพยานหลักฐานออกมา อืมก็ต้องให้ตัวคนบุคคลออกมา หาตัวบุคคลออกมา
เขาเอง เขาเองไม่รู้ความจริง
Das ist alles
สุริโยที่
vorbei.
เออต้องหาหาที่ว่าโยมขวัญมาอีกคน
ที่ไว
Ein Beweis ist, der, der
ต้อง
อ่า
gesehen hat, der es nicht gehört hat. Das ist nicht Gesetz
แปล
Wo?
พยานคนเดียวนั่นเหรอ พยานคนเดียวในฟังขึ้นเหรอ
พูดไปเลยว่า
เออ
ถ้าท่านป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลอ่ะ
So
ขวัญอ่ะก็นวดแขนให้ท่านจริงหรือไม่
โอ้ จริง
อ๋อถ้าอันนี้ไม่เป็นไร
ไม่จริง
มันจะเป็นอะไร
ๆ
ป่วยเนี่ยป่วย
นี่อาตมายังไม่ได้โกรธถึง
พยาบาลมีมีแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโรงพยาบาลถ้าเป็นแม่ได้แต่เป็นสาวอ่ะ ได้เหรอ
เออ
เออ
อ่า
ได้พยาบาลอย่างพวกเราอยู่ที่วัดเนี่ยเราควรจะเนี่ยถ้าคุณพ่อไม่สบายเราเราผู้หญิงเนี่ยเราสามารถช่วยกันอุ้ม
อาจจะไม่ออกนอกบ้าน
Wir haben noch nie richtige Wahlen gehabt. Das hast du immer umgangen. Der ganze Vorstand, den hast du einfach ernannt.
แต่หน้ามันก็ หน้าเนื้อขึ้นมาหน่อยแค่เอาตั้งที่แล้วเธอไปลุกไปเจอลุกไปอ่อนที่แหละ
ถูกต้อง แต่การเลือกประธานนั้นอาตมาเป็นคนเลือก
ลูกไปเอง
เพราะว่าทุกคนก็ต้องฟังอาตมาในการที่จะบริหารวัด มันวัดมันก็ราบรื่นมาได้ตลอดแล้ว
ไม่ใช่วัดราบรื่นแล้วเป็นไงตอนนี้ถึงได้โลกธาตุสั่นสะเทือนแบบนี้เพราะอะไร
มันไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ตมานะสองรูปอาจารย์อยู่ไม่ใช่โลกธาตุสั่นสะเทือน
ได้ท่านเพราะท่านกลับมานั่นแล้วท่านไม่ต่อวีซ่าให้ท่านใช่ไหมและทีนี้ทุกคนก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงมองมองเห็นว่าท่านนี้อาจจะส่งท่านสุริโยนี้กลับเมืองไทยเพื่อต้องการจะปิดปากใช่ไหมที่ท่านรู้อะไรอะไรอะไรทั้งนั้น
ไม่ใช่ที่ครับ หลวงพี่รู้อะไรลองพูดให้ฟังหน่อยที่
ถ้าท่าน ท่านไม่ได้พูดคือว่า รักเคยเห็นบ้างไหม
ท่านไม่ได้พูด
ตูเอาเข็นจ้ะกระเซนวัดที่ตูเอ่อกระเซนอุ่นอุ่นอุ่นผ่อนโซ่
หลวงพี่ ลองพูดให้หน่อยสิ
Ja, deswegen wollte er mich anzeigen, wollte aber richtig mich anzeigen, weil ich gesehen habe. Ich sage, kann er machen, ich habe Zeugen. Ich habe
อย่า
เขา
gesehen,
แล้วเรื่องอะไรกัน
เห็นไหมเขาบอกว่าเขาเห็น
ich war da aber Anzeige für mich.
แล้วเขาเขา
อ่า
Ich sage, mach Anzeige, kein Problem, ich habe alles gesehen.
บอกว่าเขา เห็นอะไร ที่ดีนะแล้ว เขาจะ ตรงเนี้ยเขาไม่มีพยาน
Auto hat Auto hat gekauft, hat
ไม่มีพยานเขาจะอันใส่เขา จะแจ้งไงทีนี้เขาไม่มีพยานนะ
Privat von mir, alles.
Keine, kein
เขารู้เห็นเขาเห็นหมด ใช่
ถามท่านดูสิท่านรู้หรือเปล่า
อ่าจริงๆแล้วนะให้อาจารย์ อาจารย์
เออถามสิ
อันนี้มนต์
ได้ธรรมาจะพูดอยู่คนเดียว
ก็ลองพูดดูสิอ้าว
ถ้าเมื่อ
เห็นหมด
พูดไป
สิ
ใครจะไปมองใครพูดออกมาตามตรงเถอะ
มันเป็นบาปนะท่านนะ
ไม่ญาติโยมจะได้สบายใจ
อย่าประท้วงนะ
เราไม่รู้
อ่ะจริงๆด้วยเนี่ยสานิมนต์เลยค่ะนิมนต์
Lass das aber alleine.
แกไม่
นิมนต์เลยค่ะ
พูดนะ
ให้โอกาสเลย
Ja,
Bitte
ให้เราพูดนะ
bitte wissen Sie, das wird sowieso nicht. Ich bitte.
ไม่ต้องไปพิจารณาหรอก
Natürlich wird das zu Ende.
อย่าพิจารณา
Natürlich,
Nein, der geht doch gar nicht. Ich sag mal, das ist aber Wahrheit.
natürlich geht das zu Ende. Die Wahrheit ist, was wir gesagt haben. Wenn der Adrian sowieso nach Hause geht, dann gibt es einen neuen Vorstand.
Die Wahrheit, ja, das sagt nicht so nur wegen mir, den Mastermind.
Das wird er gar nicht tun, weil jeder Mönch, der seinen Graben Weg geht,
Was wird er nicht tun? Neuen Vorstand?
ท่านเป็นพระที่ดีท่าน ไม่อยากพูดหรอก
wird nichts dazu sagen. Da können Jauchekübel, so wie der Vorstand es gemacht hat,
เป็นเหมือนอย่างเดียวจะมาพูด โกหกต่อไว้ได้ไงล่ะ
über ihn geschüttet werden. Der geht seinen Graben Weg.
สิ่งใดที่ไม่พูดก็อย่า พูด
Ja, die haben alle zusammen.
Ja,
Ja, das ist
ja, ja, genau.
Die haben alle
richtig.
Ja.
Aber man kann von ihm nicht verlangen, dass er jetzt eine Stellung dazu nimmt.
Bist du dabei? Bist du dabei, wo du zusammen gemacht hast?
Aber den zumachen,
เขาเป็นใคร
da
ระวังร่วง
อาจารย์ที่คนแบบเรื่อง
dann
และก็อีก
ที่คนเนี่ยอาจารย์ที่คนที่วัดที่ฮักจะไปนี่
นะ เนี่ยเธอเธอนั่งรถเธอนั่ง
ทำไมนั่น
พอเดี๋ยว
อ้าว
พอ
ยังยัง
พอเดี๋ยว
อาจารย์ที่คนอยู่
ประมาณบอกว่าพอไง
Was noch von Ihnen?